อันนี้อะไรเนี่ยอะไร
เห็บ
ไหนดูเห็บดิ เห็บหน้าตายังไงโอ้
โอ้
นี่เหรอเห็บ ไหนไหนมีอะไรอีกไหม อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ ไหน มันเรียกอะไรนะ เห็บ <laughs> อะไรนะหอม เห็บเปล่า
ย
เห็บไหม มันมีอะไรให้มันเรียกอีกไหม
อืม
ข้าวหอมรู้จักเห็บไหม
ไม่
ไหนหมวย
อันนี้อะไรเนี่ยอะไร
ขี้ตา ขี้ตาออก ไม่สวยนะ ถ้าไม่เอาออกอะ ขี้เหร่นะ ไหนดูสิ สวยยัง โอ้
นี่
โอ้โอ้ไอ้ดูอะไรเลยรัดให้ดูอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
รัดให้ดูอะไร อะไรอ่ะ รู้จักไหมเนี่ย หลอดเปล่า แครอท
ฮีโร่
แครอทเปล่า
ฮีโร่
อะไรนะ แครอท
ฮีโร่
แครอท ไหนเรียกแอปเปิลสิ แอปเปิล แอปเปิล เอา แอปเปิลสิ เออ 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 จะมุดเข้าไปในนมนะทำไมเนี่ย
ชอบอันนี้นี่อันนี้อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ชอบมากเลย
เห็บ
ฮะ อะไรนะ อะไรอ่ะ
เห็บ
เชี่ยถามมันดิ
อะไรนะ อะไรนั่นน่ะ
ทำไม
อะไรเนี่ยเออเอออันนี้คืออะไร คืออะไร
เห็บ เอาไป
คืออะไรเนี่ย
เอาไป
ไหนมาดูดิ อันนี้คืออะไร เห็ด
เห็บ เห็บ
<laughs> ไม่เจ็บแล้วเหรอ เห็ด
เห็บ